เฟอร์นิเจอร์ไม้จุกจิกแก้ปัญหาจุกจิกให้ชีวิตคนค่ะ ชื่อเอิญพะณิชา มีสิทธิตาค่ะ เป็นทายาท Gen 2 ของแบรนด์ Fasttect ค่ะ สินค้าเฟอร์นิเจอร์ไม้จุกจิกของเราอะค่ะ ก็คือด้วยความที่สินค้าของเราจะมีชิ้นเล็ก มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ไม่ใหญ่มากที่ลูกค้าสามารถยกแล้วก็เอาไปวางตั้งที่บ้านได้เลย ชั้นไม้ติดผนังที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัมโต๊ะญี่ปุ่นพรีเมียมรุ่นขาเล็กล็อก แล้วก็ถ้าสินค้าใหญ่ที่สุดของเราก็จะเป็นฉากกั้นห้องที่สามารถแบ่งสัดส่วนกั้นสายตาได้ค่ะ กลุ่มลูกค้าของเราจริงๆแล้วจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีพื้นที่จำกัดคอนโดหรือว่าอยู่ในห้องส่วนตัวค่ะ เราก็จะมีสินค้าจุกจิกเนี่ยแหละค่ะที่สามารถไปช่วยแก้ปัญหาตอบโจทย์ของเขาได้ค่ะ เราตั้งใจที่จะสร้างสินค้ามาจาก pain point หรือปัญหาของลูกค้ามากกว่าว่าจริงๆแล้วการที่ลูกค้าอยู่คอนโดเนี่ยปัญหาที่เขาเจอคืออะไร เราจะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาเขาได้ยังไง อย่างเช่นการที่ลูกค้าอยู่ในพื้นที่แค่ 35 ตารางเมตรอย่างเงี้ยพื้นที่น้อยมากแต่ว่าพื้นที่บนอากาศเขาค่อนข้างเยอะ เราจะสามารถ ช่วยเขายังไง แล้วก็มีชั้นไม้ติดผนังที่ลอยตัวขึ้นมาได้ มีตู้เล็กๆให้เขาอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ พอเอิญได้มาสานต่อธุรกิจจาก Gen 1เนี่ยค่ะ สิ่งที่เอิญทำอย่างแรกเลยก็คือค้นหาว่า จุดแข็งของ Gen 1คืออะไร การที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ มีนวัตกรรมในการสร้างสินค้าอยู่ตลอดเวลา พอเรามาได้จุดแข็งและเราก็มาคุยกับทีมว่าเราจะสามารถต่อยอดหรือสานต่อตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เอิญทำต่อมาก็คือเอิญใส่ใจในเรื่องของการทำ storytelling มากขึ้น เอิญจะใส่ใจในเรื่องของกระบวนการทำงานค่อนข้างเยอะ การนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ ช่วงแรกๆที่เอิญเข้ามาดูเนี่ยค่ะ เอิญก็คือลงระบบ ERP เลย มันเป็นระบบเหมือนระบบบัญชีที่เชื่อมโยงข้อมูลให้ถึงกันเนาะ เอิญเชื่อว่ามันสามารถ ช่วยในเรื่องของการทำงานได้ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้น พนักงานก็รู้สึกว่าการทำงานมันง่ายขึ้น 90% ของแบรนด์ Fasttect เนี่ยค่ะ เรานำส่งห้าง Modern Trade ต่างๆเนาะ แล้วช่วงที่โควิดมาแรกๆเลย ห้างร้านต่างๆก็ถูกปิดไป ทำให้ช่องทางการขายเราอะปิดเกลี้ยงเลย แต่โชคดีที่ว่าช่วงนั้นก็คือเรามีแผนที่จะขยายตลาดออนไลน์อยู่แล้ว มันก็เหมือนเป็นจุดที่เร่งให้เราต้องแบบเริ่มเลยนะตอนนั้น เอิญมองว่ามันคือโอกาสที่ดีเหมือนกันนะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าต้องเริ่มเลยอยากให้ลงมือเลยอย่ารอเพราะเอิญเชื่อว่าถ้าเราทำเราได้ลองผิดลองถูกเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันถูกหรือมันผิดอย่ากลัวที่จะผิดเพราะอย่างเอิญอ่ะเอิญเข้ามาสานต่อถามว่าเอิญมีช่วงที่เอิญตัดสินใจผิดไหมมันก็มีแต่เอิญมองว่าอันเนี้ยมันคือการเรียนรู้การสอนว่าเฮ้ยครั้งหน้าเราจะไม่ผิดแบบนี้อีกแล้วอันเนี้ยมันคือโอกาสในการที่เราจะพัฒนาตัวเองด้วยอยากให้ทุกคนลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะแล้วก็เอิญจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ